เลี้ยงพี่ก็ได้นะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
สถานะ
โสดค่ะ
ทำไมถึงโสด
ยังไม่มีใครจีบค่ะตอนนี้
ทำไมถึงไม่มีคนจีบอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ หน้าตาไม่ดีมั้ง
ใครบอก
บอกเอง
ก็เธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยบ่ต้องการก็เธอน่ะมวย
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
คณะอะไร
คณะครุศาสตร์ค่ะ เอกปฐมวัยค่ะ
สเปคของเราเป็นแบบไหน
ไม่ต้องหล่อก็ได้ค่ะ ขอแค่ใส่ใจก็พอ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาชอบเรา
ไม่ต้องมีเงินเดี๋ยวเราเปย์เอง
หน่อยสายเปย์เข้ามาเดมาเดโมชา
ใช้เวลาจีบเราหน่อยใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะ แต่ว่าก็อยากดูไปเรื่อยๆค่ะ
ดูไปเรื่อยๆนี่บอกได้ไหม
ประมาณห้าเดือนอยากให้มั่นใจ
ห้าเดือนเลยเหรอ
ถ้าเป็นแฟนนะ ถ้าใช้คำว่าแฟนก็อยากประมาณห้าเดือนนะ แต่ถ้าแบบคนคุยก็คุยได้เรื่อยๆค่ะ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับเสียงอาจจะเปลี่ยนช่วงนี้ผมเป็นสายนะแล้วจะอะไรนะผมไม่มีใครครับไม่ได้จะหนีเธออยากให้เข้าใจนะ
ชอบเลี้ยงสัตว์อะไร
อยากเลี้ยงแมวค่ะ ชอบแมว แต่ถ้าเลี้ยงพี่ก็ได้นะคะ
ใครวะเลี้ยงวะ <laughs> ไม่ต้องเลี้ยง
เมกะสไตล์
เธอยืนรอเธอบน บี ที เอส ฉันไม่ได้คิดเรื่องเซ็กแค่เดินเข้าโรงเรียนด้วยกัน และถ้าให้เปรียบเธอเป็นดังเพชรเธอคงเป็น วี วี เอส แบบนี้เธอ very very small.